ไปนะคะเพื่อนๆวันนี้เราจะพามาชมบ้านพี่ยงอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆนางก็มีดอกไม้สวยๆนะคะ มุมนี้นะคะสวยนะคะเพื่อนๆวันนี้นางแบบก็สวยดอกไม้ก็สวยนะคะนะคะวันนี้นะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้มาบ้านพี่ยงนะคะค่ะมากุหลาบตรงนี้นะคะสวยมากเลยค่ะสวยนะคะเพื่อนๆกุหลาบตรงนี้สวยมากเลยค่ะชอบนะคะนางชอบนะคะดอกไม้ดอกไม้อยู่ที่ไหนนางก็จะวิ่งเข้าใส่นะคะเพื่อนๆนะคะดูสิหอมมากนะคะไม่มีกลิ่นนะคะตรงนี้ไม่มีกลิ่นนะคะเพื่อนๆไม่มีกลิ่นเลยเดี๋ยวเราไปหาตรงตรงมุมกันนะคะวันนี้นะคะปาร์ตี้นะคะกระโปรงค่ะสาวๆต้องใส่กระโปรงนะคะเพื่อนๆต่อยก็ไม่ได้เตรียมกระโปรงมานะคะนี่ค่ะนะคะกระโปรงต่อยนะคะพี่ยงให้ยืมกระโปรงใส่นะคะเราใส่ไซส์เดียวกันได้นะคะโอ้ยนี่ค่ะเพื่อนๆสวยมากเลยนะคะดอกใหญ่มากค่ะโอ้โหมีแดดนะคะเพื่อนๆอาจจะมองไม่ค่อยนะคะสวยมากนะคะแต่ว่าโอ้โหมามาดูโอ้ยหอมค่ะหอมมากเลยนะคะหอมนะคะเป็นไงคะคนสวยกับดอกไม้เข้ากันได้ดีไหมคะ <laughs> พี่ยองคนสวยกับดอกไม้เข้ากันได้ดีไหมคะ <laughs> ดอกใหญ่มากโอ้โหดูสิดอกเท่าหน้าต่อยเลยดูสิโอ้โหใหญ่มากค่ะเพื่อนๆดอกใหญ่มากเลยค่ะนะคะดอกใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะโอ้ยไม่มีอะไรมาใส่หัวแล้วรำคาญผมด้วยนะคะนี่นะคะนี่ก็สีสวยมากนะคะเพื่อนๆนี่นะสีชมพูนะคะเดี๋ยวไปดูสีชมพูนะคะนี่เลยนะคะสีชมพูสวยสวยนะคะสวยสวยนะคะนี่เลยสีเหลืองของเราก็มีนะคะสีเหลืองนะคะเพื่อนๆนะคะบ้านพี่ยงชอบเลี้ยงกุหลาบนะคะเลี้ยงได้ดีมากเลยนะคะนะคะกุหลาบอันนี้ก็สีส้มนะคะเพื่อนๆนี่สีส้มนะคะสีส้มสวยงามนะคะสีส้มสวยงามมากเลยนะคะสีส้มนะคะโอ้ยเป็นไงคะผมต่อยยุ่งเหยิงไหมคะเพื่อนๆยุ่งเหยิงนะคะขออภัยนะคะไม่ค่อยจะสุภาพเท่าไหร่ <laughs> นี่นะคะโอ้สีนี้สวยมากว้าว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 นะคะโอ้ข้างในเป็นสีขาวๆนะคะเพื่อนนะคะโอ้สวยมากเลยนะคะต้องภาพนี้ต้องได้นะคะภาพนี้ต้องได้นะคะนางต้องได้นะคะภาพนี้ค่ะ อุ้ยไม่หอมนะคะเพื่อนๆไม่หอมนะคะ อืมไม่หอมแต่สวยนะคะไม่หอมแต่สวยค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ชวนเพื่อนๆมาดูดอกกุหลาบบ้านพี่ยงนะคะกุหลาบแรกของปีนะคะเพื่อนๆสวยงามมากเลยนะคะ อันนี้ก็สีเหลืองนะคะ โอ้ยสีเหลืองหอมมากค่ะเพื่อนๆสีเหลืองหอมหอมหอมมากๆเลยนะคะ สีเหลืองนะคะโอ้ยหอมมากเลยนะคะ นะคะ จะเป็นอะไรที่สดชื่นนะคะอยู่ในดง อ่าอยู่ในดงนะคะดงอ่า ดงกุหลาบนะคะเพื่อนๆอยู่ในดงกุหลาบนะคะขอขออนุญาตเช็ดหน้ากล้องนิดหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะอุ้ย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วนะคะนี่ค่ะ สวยสวยมาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้สีส้มเป็นไงสีส้มนะคะสวยงามมากนะคะสีส้มนะคะ ตรงนี้เลยนะคะโหนางชอบมากมุมนี้นะคะมุมนี้นุ่งบ่มปวดเลยนะคะต้องไปทำหน้าปกนะคะตรงนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วนางไม่ได้สวยอย่างเดียวนะคะหอมพร้อมค่ะ โอ้ยหอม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 ใหญ่นะคะ ช่อนี้นะคะทั้งช่อนะคะเนี่ยโอ้โห โหใหญ่ฟาหน้าต่อยอีกอะทั้งช่อเลยนี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ นะคะสวยงามมากเลยนะคะโอ้โหดูดิดูดิดูดิโอ้โหเยอะมากเลยอะดอกเขานะคะ ดอกเขาเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวขอขอมามุมนี้โอ้โหมุมนี้นะคะไม่ธรรมดานะคะ โอ้ยหอมมาก หอมมากตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะเพื่อนๆตื่นเต้นมากเลยนะคะ กุหลาบนะคะตื่นเต้นมากเลยนะคะ โอ้ยหอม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 นะคะหอมมากเลยนะคะ มามุมนี้มามุมนี้นะคะเพื่อนเราย้ายกันมามุมนี้นะคะเป็นไงคะโอ้โหมากมายนะคะก่ายกองนะคะ นะคะดูทางนู้นนะคะดูทางนู้นนะคะ ทางนู้นเขาก็ยุ่งทำบาร์บีคิวกันนะคะ ส่วนต่อยนะคะก็หนีมาถ่ายรูปค่ะ ต่อยก็หนีมาทำวิดีโอนะคะทางนู้นเขาก็ยุ่งนุงนางกันนะคะ มาค่ะ เฮ้ทางนู้นเขาก็ยุ่งทำบาร์บีคิวนะคะแล้วก็หนีมาถ่ายรูปนะคะทางนู้นก็สวยมาก เฮ้ ชอบมากเลยชอบอยู่ในดงกุหลาบแบบนี้มากเลยนะคะ สวยมากสวยมากค่ะสวยมากเลยนะคะ อืม แดดก็ร้อนด้วยนะคะใส่แว่นเลยนะคะวันนี้นะคะ สวยมากสวยมากสวยมาก สวยมากมาแล้วมาแล้วเลนนี่เฮ้ยเลนนี่สวัสดีด้วยนะคะเพื่อนๆสวยมากค่ะ เป็นไงคะกุหลาบนะคะ กุหลาบกับสาวงามเข้ากันได้ไหมเอ่ยเข้ากันได้ไหมเอ่ยหืม หอม หอมให้หมดทุกดอกเลย หืมหอมให้หมดทุกดอกเลยเพื่อนๆ โอ้ยหอมมากมากหอมมากมาก หอมไปหอมมานะคะระวังเจอนะคะ อะไรล่ะแมงมุมนะคะจะมีแมงมุมด้วยนะคะก็แอบแอบซ่อนๆแถวดอกไม้ค่ะ แล้วเราก็จะเจอแมงมุมกันนะคะ ฮะเอา พี่ยงนิกจะไปเอาอะไรเหรอ นิกถามว่านิกจะไปเอาอะไรน่ะ นิกลืมซะแล้ว <laughs> นิก เดินไปถึงที่แต่ว่าลืมนะว่าจะไปเอาอะไรนะคะนิกของเรานะคะ โอ้ยแต่ชอบตรงนี้มากเลยซีนนี้ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ซีนนี้เลยค่ะ โอ้สวยมากสวยมากสวยมากนะคะสวยมากสวยมากนะคะ สวยมากมายสวยมากมายเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ มาตรงนี้กันอีกท่าหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้สวยมากค่ะ สวยมากสวยมากนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีนะคะนะคะวันนี้ต่อยก็ชวนมาชมกุหลาบบ้านพี่ยงนะคะ กุหลาบบ้านพี่ยงเลยนะคะไม่ใช่บ้านต่อยนะคะบ้านพี่ยงนะคะสวยมากกุหลาบก็หอมด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาปาร์ตี้ส้มตำกันนะคะ เอ่อเอ่อผู้หญิงผู้หญิงก็จะใส่กระโปรงนะคะเขาบอกนะคะแต่ไม่ได้เตรียมกระโปรงมานะคะวันนี้เขาก็เอากระโปรงมาให้ต่อยใส่นะคะปาร์ตี้ผู้หญิงกระโปรงนะคะ match กับสีเสื้อเลยนะคะ นะคะสวยมากค่ะเพื่อน ได้แล้วค่ะมาไม่เสียเปล่าไม่เสียเที่ยวนะคะได้คลิปกลับบ้านไปด้วยดีใจจริงๆเลยค่ะ นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะต่อพามาชมดอกกุหลาบนะคะ แรกของปีนะคะที่บานครั้งแรกของปีนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมคลิปหน้ากันนะคะคลิปบาร์บีคิวค่ะคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะ ขอขอจบแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีทุกทุกท่านนะคะทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะเข้ามาเป็นกำลังใจนะคะขออภัยนะคะมือเดียวนะคะมือถือกล้องนะคะเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณนะคะทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่านะคะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ Toitoi Channel นะคะเพื่อนๆนะคะวันนี้ต่อยก็ขอจบด้วยกุหลาบช่องามๆนี่เลยนะคะฝากให้เพื่อนๆไปเลยนะคะนะคะฝากให้เพื่อนเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ อุ้ยหอมให้ด้วยนะคะ หอมเผื่อด้วยนะคะหอมมากหอมมากขอบอกหอมมากนะคะ นะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ บ๊ายบายค่ะ